อยากหน้าสวยแถมฉลาดด้วยอย่าพลาด สามจุดเจ็ด อาหารนี้นะครับ หลายคนบอกว่ามีอาหารอะไรบ้างที่กินแล้วสวยด้วยบำรุงสมองด้วยผมจัดมาให้เลยนะครับสามอย่างแถมหนึ่งอย่างนะครับเลยเขียนว่า สามจุดเจ็ด นะครับข้อที่หนึ่งคือน้ำเปล่าน้ำเปล่าหลายคนบอกก็ดื่มอยู่แล้วผมบอกว่าดื่มน้ำเปล่าถูกต้องแล้วครับแต่ปริมาณต้องเพียงพอด้วยถ้าเราดื่มน้ำในแต่ละวันเราอาจจะดื่มแค่วันหนึ่งแปดแก้วหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมดื่มแปดแก้วแล้วหน้ายังไม่ใสผมมีสูตรนะครับหนังสือผมที่ชื่อว่านั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นซึ่งตอนนี้ไม่มีจำหน่ายแล้วหนังสือเล่มนั้นเคยบอกว่าถ้าคุณอยากจะดื่มเพื่อชะลอวัยเพื่อลดความแก่เพื่อทำให้หน้าใสคุณต้องเอาน้ำหนักตัวของคุณเป็นกิโลกรัมคูณด้วยห้าสิบพอคุณคูณด้วยห้าสิบเสร็จปุ๊บนะครับมันจะได้โดยประมาณนะครับอย่างเช่นผมหนักหกสิบผมคูณด้วยห้าสิบนะครับก็คือวันหนึ่งผมต้องดื่มน้ำประมาณ สามพัน ซีซีถ้าใครคำนวณได้เท่าไหร่ลองส่งมาใต้คอมเมนต์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันตรวจข้อสอบกันว่าคำนวณถูกหรือเปล่านะเพราะคุณดื่มน้ำเท่านี้นะครับมันจะเป็นปริมาณน้ำที่มากกว่าที่คุณกินในปกตินะครับถ้าคุณดื่มวันละแปดแก้วคุณอาจจะได้แค่ประมาณสองลิตรแต่ถ้าคุณดื่มวันละสามลิตรแบบผมนะครับน้ำมันจะไหลเวียนไปทั่วนะครับรวมถึงผิวด้วยทำให้ผิวคุณใสขึ้นนะครับผิวคุณใสขึ้นไม่พอครับมันวิ่งไปที่สมองด้วยครับดังนั้นวันที่คุณดื่มน้ำเพียงพอคุณจะคิดอะไรโลดแล่นนะครับสมองคุณจะคิดได้ปราดเปรื่องมากขึ้นลองดื่มน้ำดูครับแค่ หนึ่งถึงสอง วันคุณจะรู้เลยว่าคุณจะรู้สึกผิวสดใสขึ้นแล้วก็สมองปราดเปรื่องขึ้นแน่นอนข้อที่สองนะครับคือปลาหลายคนบอกว่าปลากินก็กินอยู่ทุกวันอยู่แล้วผมอยากจะบอกว่าถ้าเราจะกินปลาให้เพียงพอในหนึ่งมื้อนะครับเขาพบว่าคุณต้องกินปลาประมาณหนึ่งฝ่ามือเลยสมมุติถ้าวันนี้คุณกินปลามื้อเช้ามื้อวันมื้อเย็นก็คือมื้อละหนึ่งฝ่ามือแต่ผมว่าคงมีคนเบื่อนะครับถ้าเรากินปลามื้อเช้าเราเบื่อแล้วลองเปลี่ยนใหม่บ้างครับข้อที่สามคือกินไข่ผมแนะนำมื้อหนึ่งนะครับอาจจะกินสัก สองถึงสาม ฟองขึ้นอยู่กับว่าเราไขมันสูงไหมถ้าไขมันสูงกินแต่ไข่ขาวถ้าไขมันไม่สูงแบบผมก็กินไข่แดงและไข่ขาวได้ทั้งสองอย่างพร้อมกันเลยในไข่นี่สุดยอดมากเลยนะคุณรู้ไหมครับว่าในไข่เนี่ยนอกจากมีโปรตีนคล้ายๆกับในปลาแล้วนะครับในไข่เนี่ยยังมีสารอาหารจำพวกวิตามิน เอ วิตามิน ดี นะครับซึ่งวิตามิน ดี นี่สำคัญมากเลยครับมันไม่ใช่บำรุงกระดูกอย่างเดียวนะครับมันกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยแล้วทำให้คุณนะนะครับสมองทำงานปกตินะครับหลายคนบอกว่าแล้วถ้าฉันเป็นมังสวิรัติล่ะฉันเป็นวีแกนล่ะฉันกินอะไรดีอ่ะผมแถมให้ข้อหนึ่งนะครับเป็นข้อ สามจุดเจ็ด ก็คือธัญพืชธัญพืชผมรวมหมดเลยนะครับตั้งแต่ถั่วธัญพืชทุกชนิดที่คุณรู้จักแล้วก็พวกเมล็ดต่างๆนะผมยกตัวอย่างง่ายๆในธัญพืชเนี่ยมันจะมีโปรตีนอยู่แล้วแล้วโปรตีนพวกนี้ถ้าคุณกินเพียงพอมันก็จะไปสร้างคอลลาเจนตามผิวต่างๆดังนั้นถ้าใครสังเกตเห็นนะครับผมก็จะใส่ตัว โปรตีนต่างๆเนี่ยเข้าไปอย่างเช่นใน lip gel จะใส่โปรตีนชนิดหนึ่งเข้าไปชื่อ wheat protein นะครับเป็นโปรตีนจากข้าวสาลี มันจะไปช่วยทำให้ยกกระชับหน้าขึ้น ตัวถัดมาที่บางคนเห็นคือครีมลบริ้วรอยรอบดวงตานะครับก็จะใส่โปรตีนจากผักเข้าไปมันจะเขียนว่า vegetable protein นะครับก็คือเป็นโปรตีนจากผักช่วยในการลดความเหนื่อยล้ารอบดวงตา แล้วก็ลดเกี่ยวกับพวกริ้วรอย ให้ริ้วรอยเกิดช้าลงนะครับนอกจากในธัญพืชเนี่ยไม่ใช่มีโปรตีนอย่างเดียวนะคุณรู้ไหมครับมันยังมีวิตามิน อี ด้วย ตัววิตามิน อี นี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเขาพบว่าวิตามิน อี คือสุดยอดของสารต่อต้านอนุมูลอิสระของผิวแล้วก็ในร่างกายเลย แล้วก็ชะลอความแก่ได้เป็นอย่างดีเลย ผมใส่วิตามิน อี เข้าไปในกันแดดที่ชื่อว่า Ultimate นะครับแต่วิตามิน E เนี่ยโทโคเฟอรอล T O C O P H E R A L นะครับดังนั้นถ้าคุณพลิกหลังขวดไปมันจะเขียนว่าโทโคเฟอรอลนั่นแหละคือวิตามิน E ที่ผมใส่เข้าไป อีกอันนึงคือในธัญพืชจะมีน้ำมันที่หลายคนกลัวแต่ผมจะบอกว่าน้ำมันในธัญพืชถ้าคุณกินในปริมาณพอเหมาะ มันจะช่วยเรื่องผิวได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วน้ำมันเนี่ยมันก็ไปบำรุงเรื่องสมองด้วยนะอย่าลืมนะว่าในสมองมีน้ำไขมันและโปรตีนสามอย่างเห็นไหมครับผมมีหลายอย่างให้แฟนๆเนี่ยได้ลองกินสับเปลี่ยนกันไม่ต้องกินอะไรอย่างเดียวจนเบื่อนะครับในกันแดดเพียวไว้เนี่ยจะใส่น้ำมันรำข้าวเป็นสารสกัดจากน้ำมันรำข้าวเหมาะกับคนหน้าแห้งแต่ถ้าใครหน้ามันแนะนำเป็นกันแดด Ultimate นะครับเพราะว่าในกันแดด Ultimate จะมีวิตามิน อี แต่ว่าไม่มีน้ำมันรำข้าวนะครับดังนั้นก็จะไม่ทำให้คนหน้ามันเนี่ยหน้ามันมากขึ้นนะครับใครอยากดูตัวอย่างผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็คุณอาจจะพิมพ์คำว่าสนใจก็ได้ครับแล้วก็ถามทีมงานว่าอยากดูตัวนั้นอยากดูตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ถามทีมงานผมได้นะครับแต่ inbox จะเยอะหน่อยอาจจะใช้เวลานะครับตอบคำถามทีละคนช้าๆอาจจะไม่ทันใจแฟนๆนะครับรักทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากผิวสวยแถมฉลาดด้วยต้องกินอาหารเหล่านี้ครับเพราะว่ามันจะบำรุงทั้งสมองแล้วก็ผิวไปพร้อมกันน้ำปลาไข่หรือธัญพืชต่างๆรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียสุขภาพแบบนี้ทั้งภายในและภายนอกเราเจอกันใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีมแล้วทีมและ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีแล้วเจอกันสวัสดีครับ